โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว น่ายิงเพจล่างว่ะ เชี่ยมีสเตลล่า เจอละ double kill
ค่ะใช่
เอ้ยเขาส่งลิงก์ Discord มาทำไมเนี่ยอยากให้เข้างง
เอาไป ตูม มึง เชียไม่ทัน
ฟังไม่ค่อยออกเลย
เขาเป็นผู้หญิงตอนเนี้ย
อย่าว่าแต่แวนเลย
<chuckles>
โอ้ย <laughs> เสียงปริศนาแล้ว
ตอนนั้นเขาก็สวดมนต์อะไรสักอย่างไม่รู้เขาจะเรียกเรามา
ดีๆก็มาอยู่ดีๆเสียงมันก็เปิดมาสองวิแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะแล้วบางครั้งมันมาแบบเป็นพูดภาษา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ไปกินน้ำไปเลย
สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมเตตัสไอซ์แลนด์นะครับ
ปิ้วเมจิกตามมันไป
ซึ่งในวันนี้ แนะนำ
ถ้าพวกคุณไม่กินหมูปิ้งหมูปิ้งจะกินคุณ
ผมนั้นถ้าหากว่านั้นผมขออนุญาตกินกีโน่ได้ไหมครับ
เอาล่วง
ไม่หมูปิ้งจะกินคุณหมูฮ่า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 
บาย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  บึม
อืม
เอ้ยเรามาถามคำถามนี้สำหรับพี่เปาดีกว่า
อะไร
มาตรงนี้วะเนี่ยแวน
สวัสดี รับไก่ทอดไหม
โอะ
ถ้าหากคุณไม่รับไก่ทอด ไก่ทอดจะกินคุณ
ฮะฮะ
ฮะ
What?
เฮ้ยอย่างนี้ต้องโชว์
เอาไปทางคุณก็
อย่างนี้ต้องโชว์อะไรดีพี่ไนท์เหรอพี่ไนท์โชว์เขาสิเหมือนน้องไนท์อะสื่อทางอังกฤษอะเงินในบัญชีเยอะนะเลยเหรอ
ไม่ไอ ไม่ไม่ไออ่าหลอดไฟเหลือง
อ๋อของติตัสมีเท่าไหร่นะ
สี่ล้านเจ็ดไม่รู้มันเพิ่มมาตอนไหน
โอ้สงสัยติตัสไม่เคยกดวิจัยแน่เลยติตัสงงเพิ่มมาจากไหน
อืมโหยคนนี้สะสมมากี่ล้านแล้วไม่รู้เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเจอสเตลล่า
ทำ ของเช็คเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ครั้งล่าสุดเมื่อหลายเดือนที่แล้วก็ยี่สิบสองล้าน
เออ
<laughs> เก็บไว้
ตกแต่งบารมี
อืมตกแต่งบารมีไม่ได้ใช้งานเลย
ยี่สิบสองล้านนี่มันวิจัยได้ได้ขนาดไหนอ่ะ
อืม
อ่าเอาไปกดที่เลขเอาน่าจะดีดีนะ
เออไปเต็มมันไม่สมควรที่จะ
ซูร้อยมันดีไหมอะ
คนปืนมันสมควรจะตายแต่ว่ามันไม่ตาย
นี่คือจะหาอะไร
แบบ somehow
หาความสุขในเกมเนี่ย
เตตัสซูร้อยเตตัสไอเกอร์ซูร้อยมันดีปะ
อ้ออ๋อชิบหายแล้ว
เตตัส
ว่า
ซูนายคิดว่าซูร้อยมันดีไหมโน้ตเซเลน
เยสบินขนาบข้างกับมิกยี่สิบเอ็ดเท่จ้า
เอ้ย วิจัยอีกสองคันก็ปลดล็อกเทียร์หก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหกขอ
อ้าวเป็นไร
เครื่องแหก <laughs> ชนพื้น
ขอสุดกดทีหกแล้วกันนะอ๋อ